แม่กุ้งพากินแบบบ้าน สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้พามากินต้มจั๊บค่ะพี่น้อง ต้มจั๊บแบบเฮ็ดเองคือเก่าค่ะ ต้มใส่หมูเด้ง หมูเด้งแล้วก็เป็นเลือด เลือดไก่กับกุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ ปรุงมาแล้วเรียบร้อย เราจะมาเติมกระเทียมเจียว กระเทียมเจียว ชีหอมโรยหน้าค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักลวก ผักบุ้งเทโพกับถั่วงอกนิดหน่อยค่ะ สดฮ้อนๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หัวแต่เฮ็ดแล้วค่ะ กลิ่นหอมละมุนมาก ซิม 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 แซ่บ ปรุงออกรสชาติเปรี้ยวคือเก่าดอกค่ะพี่น้อง มักออกรสชาติเปรี้ยวๆ เนาะค่ะ แคบหมูมาใส่พร้อม มาค่ะ ก่อนสิกินก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับช่องแม่กุ้งนี่เด้อค่ะ ไปเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ อาจ้ะ ฟาดกันเลย หมูเด้งตอนใหญ่ๆ แซ่บ ต้มเองเฮ็ดเอง คล้ายๆ แบบก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย หมูเด้งบีบเอาเอง โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ฝนตกอยู่ค่ะเมื่อคืนเนี่ย แต่ว่าอากาศก็อ้าวคือเก่า ซดแต่น้ำหลายได้สิอิ่มก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มักซดน้ำ ซดฮ้อนๆ แซ่บๆ ซดแล้วมีแฮงแล้วค่ะ อิ่ม เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ